รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพและล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ตอนทำไมฉี่มีสีเหลือง
มีข้าวต้มกุ้งกับน้ำส้มคั้นมาเพิ่มค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทดลองบางอย่างที่สงสัยมานานแล้ว
ฮะทดลองอะไรเหรอ
ก็ทดลองกินน้ำไง
หืม
เอาล่ะ เลือกมานะ ว่าใครจะกินน้ำแก้วไหน ผมเอาน้ำแดง
เอ๊ะผมเอานมดีกว่า วันนี้ยังไม่ได้กินนมเลย
งั้นผมขอเลือกน้ำส้ม ดื่มหมดแก้ว
ต้นน้ำจะทดลองอะไรเหรอ
ก็อยากรู้ว่าถ้าเรากินน้ำที่มีสีเข้าไป ฉี่จะออกมาเป็นสีของน้ำที่กินหรือเปล่า
อุ้ยปวดฉี่แล้ว ไปฉี่ก่อนนะฮะฉี่เป็นสีเหลืองอ่อนๆ ไม่ได้เป็นสีขาวเหมือนนมที่กินเลยอะ
อ่ะ เดี๋ยวไปฉี่มั่ง สีเหลืองอ่อนๆเหมือนกันเลย ไม่ได้มีสีแดง
ทำไมฉี่ที่ออกมาจึงกลายเป็นสีเหลืองอ่อนได้ล่ะ
นั่นสิ พ่อครับ
ทุกคนพร้อมนะ
คราวนี้ขอเสกให้เล็กมากๆ เล็กระดับเม็ดเลือดเลยนะ เพราะเราจะเดินทางกับน้ำส้มที่มินิกำลังจะกินเข้าไป เพื่อดูว่าน้ำที่กินกว่าจะออกมาเป็นฉี่ต้องไปที่ไหนบ้าง
ได้เลยจ้ะ กลับมาภายใน สามสิบ นาทีนะจ๊ะ เพราะว่าเวทมนต์น่ะมีระยะเวลาแค่นั้น
โอเค
โอเค
โอมงึมงำงึมงำงุบงิบงุบงิบวิบวิบวับวับจงเล็กลงเดี๋ยวนี้
ร่างกายจะเริ่มดูดน้ำจากอาหารที่เรากินตั้งแต่กระเพาะอาหารแต่ดูดไปไม่มาก มาถึงลำไส้เล็กก็มีการดูดน้ำเช่นกันแต่ก็ยังไม่มาก ที่ลำไส้ใหญ่นี่แหละจะดูดน้ำเข้ากระแสเลือดมากที่สุด
จะออกมาเป็นฉี่แล้วใช่ไหมครับ
ยัง ตอนนี้พวกเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของเลือด และกำลังเดินทางไปที่หัวใจก่อน จากหัวใจก็จะถูกส่งไปที่ไต
ไตคืออะไรเหรอครับ
ไตเป็นอวัยวะในร่างกายมีรูปร่างคล้ายถั่วแดง อยู่ทางด้านซ้ายและขวาของแผ่นหลังต่ำลงมาบริเวณเอว เลือดในร่างกายของคนเราจะถูกส่งมาที่ไตเพื่อให้ไตขับสารที่เป็นของเสียในเลือดออกไปเป็นปัสสาวะเพราะฉะนั้นฉี่ก็คือของเสียในเลือดที่ถูกไตขับออกมานั่นเอง
จากไตก็ออกเป็นฉี่แล้วใช่ไหมฮะ
ยังครับ ต้องไปที่กระเพาะปัสสาวะก่อน
เฮ้ไปเลย
เอ้า ทำไมจอดนิ่งอะ
ตอนนี้ก็ต้องรอมินิเข้าห้องน้ำเราถึงออกไปได้
อืมพ่อครับแล้วสีของน้ำที่เรากินหายไปไหนอะทำไมฉี่ถึงกลายเป็นสีเหลืองอ่อน
กว่าจะออกมาเป็นฉี่ร่างกายเราดูดซับสิ่งแปลกปลอมรวมทั้งสีต่างๆที่กินเข้าไปด้วย และที่ฉี่เป็นสีเหลืองอ่อนก็เป็นสีของสารที่เกิดจากการแตกตัวของเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุ เมื่อสารนี้ผ่านไปที่ตับจะถูกแปลงเป็นน้ำดีซึ่งจะแปลงร่างต่อไปเป็นสารสีเหลืองในปัสสาวะ ถ้าเหลืองอ่อนใสๆแสดงว่าดีกินน้ำมาก ถ้าเหลืองเข้มก็แสดงว่ากินน้ำน้อย แต่ถ้ามีสีแดงหรือมีเลือดปนออกมาแสดงว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นในทางเดินปัสสาวะต้องไปหาหมอเพื่อรักษา
อืมสนุกดีวันหลังเราเดินทางกันใหม่นะครับพ่อ
โอเค ทุกครั้งที่ปัสสาวะอย่าลืมสังเกตสีด้วยนะครับถ้ามีสีเข้มต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นและที่สำคัญอย่ากลั้นปัสสาวะเพราะจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ